ชายคนนี้เพิ่งจะมาเปิดประตูบ้าน จู่ๆก็มีลูกธนูพุ่งเข้ามา เขาเลยเปิดซองจดหมายที่ติดมากับลูกธนู ปรากฏว่าเป็นจดหมายที่สามารถให้เขาได้ใช้ไฟฟรี1 ปี และสิ่งที่เขาต้องทำก็แค่หยิบปืนแล้วยิงขึ้นฟ้า เขาเลยตัดสินใจใส่กระสุนแล้วยิงขึ้นไปหนึ่งนัดทันที ในเวลาเดียวกันคนขับรถบรรทุกก็ได้รับกระดาษแผ่นเดียวกัน ที่ระบุว่าถ้าเขาได้ยินเสียงปืนแล้วขับรถไปยังจุดที่กำหนดจะได้เงินรางวัล 200,000 รูปี แต่เขาไม่เชื่อเลยโยนกระดาษทิ้งไป ทันใดนั้นเอง ขณะที่เขากำลังจะหยิบกุญแจ เงินมัดจำ10,000ก็ตกลงมาตรงหน้าเขาพร้อมกับเสียงปืนที่ดังขึ้น จากนั้นเขาไม่ลังเล เขาจึงรีบขับรถไปยังจุดที่ระบุไว้ พอรถจอดสนิทก็มีผู้ชายที่มีแผลเป็นก็ขึ้นรถมา ภารกิจของเขาคือ เอาจดหมายที่อยู่ในรถไปส่งให้เจ้าของร้านเพชร ในจดหมายระบุว่าเจ้าของร้านต้องแพ็คเครื่องเพชรทั้งหมดให้เรียบร้อย มิฉะนั้นกระเป๋าของผู้ชายใส่สูทจะระเบิด เจ้าของร้านไม่กล้าล่าช้ารีบแพ็คเครื่องเพชรทั้งหมดทันที ทันใดนั้นช่างซ่อม3คนก็ปรากฏตัว พวกเขาเอาเครื่องเพชรที่แพ็คเรียบร้อยแล้วไปใส่ไว้ในรถที่รออยู่ และบอกคนขับให้ขับรถกลับไปยังจุดเริ่มต้น เวลานั้นเองม่อจิ้งหนานเขาก็รออยู่แล้ว เขาจึงรีบย้ายถุงใส่เครื่องเพชรไปไว้ในรถสปอร์ตทันที เมื่อรถสปอร์ตสตาร์ทนั่นคือจุดจบของการปล้นสุด perfect ครั้งนี้ แม้ตำรวจจะจับพวกเขาได้ทั้งหมด แต่พวกเขาไม่มีใครรู้จักกันเลย ทว่ากลับร่วมมือกันได้อย่างไร้ที่ติ แถมไม่รู้ตัวเลยว่าตนเองกำลังร่วมในการปล้น ตอนนั้นเองหัวหน้าตำรวจนึกขึ้นได้ว่าม่อจิ้งหนานคือคนสุดท้ายที่เข้าร่วม ดังนั้นเขาต้องเคยเจอคนต้นเรื่องแน่ๆ แต่พอสอบถามกลับได้คำตอบว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย เพราะแท้จริงแล้วเขาเป็นแค่คนตาบอด และหน้าที่ที่เขาต้องทำมีแค่หยิบถุงเดินถอยหลัง19 สุดท้ายตำรวจก็ไม่ได้อะไรเลย จึงต้องขอความช่วยเหลือจากผู้บังคับบัญชา ไม่นาน ผู้บังคับบัญชาก็ส่งนักสืบชื่อดังในท้องถิ่นมาทำคดีนี้ทันที